Bum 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 bum.
ต้มข่าไก่เป็นอาหารที่มีรสชาติคล้ายต้มยำ ต่างกันเพียงต้มข่าไก่มีการใส่กะทิเพิ่มลงไปด้วย ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆ ได้แก่ ไก่ ข่าอ่อน พริก มะนาว และน้ำปลา บางสูตรก็มีการใส่ตะไคร้ด้วย เหมาะทำเป็นกับข้าวเพราะรสชาติค่อนข้างเข้มข้น ส่วนผสมก็ไม่ยุ่งยากนะครับ อาจจะดัดแปลงใส่กุ้งแทนไก่ก็ได้ แต่ไม่นิยมเท่าเนื้อไก่ คุณค่าทางโภชนาการของต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมรองจากต้มยำกุ้ง โดยเฉพาะในกลุ่มชาวต่างชาติ ต้มข่าไก่นับเป็นอาหารที่เสริมต้มยำกุ้งในระดับนานาชาติ ซึ่งช่วยในการเผยแพร่อาหารไทย ต้มข่าไก่มีส่วนประกอบหลักก็คือข่าและไก่ ข่าช่วยในเรื่องของการเป็นสมุนไพรในการปรุงรสแล้ว ทั้งข่าอ่อนและข่าแก่ก็จะให้น้ำมันหอมระเหย สมัยก่อนใส่ข่าแก่เพื่อช่วยปรุงรส แต่ในด้านคุณค่าทางโภชนาการ ถ้าเราใส่ข่าอ่อนๆลงไป เคี้ยวเป็นผักได้ชนิดหนึ่ง แล้วถ้าการเติมกะทิเข้าไป ก็ช่วยทำให้ต้มข่านั้นมีพลังงานเพิ่มขึ้น เราก็จะได้พลังงานมากขึ้น แล้วรับประทานอาหารร่วมกับจานอื่นที่มีพวกผัก มีส่วนประกอบอื่นๆที่เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็สามารถได้อาหารที่มีความสมดุล ได้อาหารครบห้าหมู่ แล้วก็เป็นประโยชน์ได้อีกด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องลองดูนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้ากับลองดูครับ